สวัสดีครับ ผมไนท์ครับ
ไหน
เด็กน้อยอารมณ์ดี ตื่นมาก็ไม่เคยงอแงเลยอ้าวครับ จะดีดไปไหนเนี่ยลูก ติงติงไปไหนเนี่ยดีดเนี่ย
อืม ใจเย็นทำ
ทำไมออกเลย
ครับ นายเอ้ย
ไอ้
จะไปไหน เราจะไปไหนเรา
อยู่กับแม่นะลูกนั่นแหละ เลี้ยงง่ายๆ เอาบ้านไหนติดถนน มองรถถนนน่ะ
เพื่อ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ให้
ปีไหน
ไม่งั้น
ครับ
นะอีมันหน่อย
เข้ามาชมความน่ารักของไนท์ได้นะครับ
ดีด
ไนท์ธีระธารา
ยังเดินไม่ได้
คลิปนี้สวัสดีครับทุกคน ชมคลิปหน้าใหม่ครับ